ชาวลัคนาพิจิก หนึ่งถึงสามสิบ เมษาเป็นยังไงบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาพิจิกในช่วงหน้าร้อนนี้เลยนะครับ อย่าร้อนใจตามอากาศนะครับ ชาวลัคนาพิจิก เนื่องจากว่าความทุกข์ใจความกังวลใจของชาวลัคนาพิจิกนั้นน่ะมันส่งผลถึงตัวการเริ่มต้นของชาวลัคนาพิจิกเลย โดยเฉพาะสิ่งที่ชาวลัคนาพิจิกอยากจะให้สำเร็จ สิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยอยากจะให้มันได้สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัย บางท่านที่เป็นชาวลัคนาพิจิก อาจจะมีเกณฑ์อาจจะอยากโยกย้าย ตัดสินใจซื้อบ้านใหม่ ตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับพาคุณแม่เดินทางไกลต่างประเทศ จะส่งผลอาจจะตัดสินใจร่วมกับพี่น้องในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย จะเป็นไปได้ทั้งหมด นี่คือความกังวลใจความทุกข์ใจในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนของชาวลัคนาพิจิกนะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะสำเร็จไหมนี่คือความกังวลใจ แต่บางท่านกังวลใจแล้วสำเร็จ บางท่านกังวลใจแล้วอาจจะติดขัดมีปัญหา เนื่องจากดวงดาวพื้นฐานของแต่ละท่านจะเป็นตัวแปรในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักนะครับ อาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องถึงทางสามแยกแล้ว จะไปซ้าย จะไปขวา หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในลัคนาพิจิกในช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะบอกหลังจากนี้นะครับ หนึ่งถึงสิบห้า เมษา บุตรบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ ลูกน้องจะนำความทุกข์ใจมาให้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลูกน้อง ลูกน้องลาออกยกเซต หรือลูกน้องมีปัญหาให้ระมัดระวัง ฉะนั้นใครที่มีสัญญาเกี่ยวกับลูกน้องหรือบุตรบริวารนะครับ ก็เตรียมไว้ให้ดีนะครับ อาจจะคุยกันด้วยเหตุและผล เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะทำให้คุณเสียลูกน้องไปได้นะครับ เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องนะครับ สิ่งนี้จะส่งผลถึงงานของชาวลัคนาพิจิกโดยตรง โดยเฉพาะเรื่องที่ชาวลัคนาพิจิกได้ทำไปแล้ว นั่นคือในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะครับ หลังจาก สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สิ่งที่อาจารย์บอกจะเบาบางลง แต่ยังไม่หายหมดนะครับนั่นหมายถึงว่าในเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานจากลูกน้อง ในเรื่องเป็นปัญหาที่ในเรื่องสุขภาพของบุตรบริวารนะครับ จะเบาบางลงนะครับ ต้องบอกเลยว่าในช่วงต้นเดือนคุณระมัดระวังเรื่องนี้ ในช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนจะเบาบางลงนะครับ จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ในเรื่องเกี่ยวกับการงานของชาว พิจิกในช่วงเดือนนี้ต้องบอกนะครับว่ายังไม่ดียังติดขัดมีปัญหาเกิดเหตุจากการไม่ร่วมมือของลูกน้องบริวารนั่นเองการงานจะไม่ได้เข้ามาเลยในช่วงหนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับหลังจากสิบห้าถึงสามสิบเมษายนกลับกลายเป็นส่งผลในทิศทางดีแต่อาจจะเป็นได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่หนุนหลังหรือได้รับจากงานเก่าจากผู้ใหญ่ให้มาช่วยในเรื่องการงานในช่วงกลางเดือนคือหลังสงกรานต์ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือน นะครับฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าในชาวลัคนาพิจิกโดยดูโดยรวมแล้วนะครับหนึ่งถึงสามสิบเมษายนเป็นยังไงกันบ้างในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองเมษายนชาวลัคนาพิจิกจะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินให้ดีนะครับการใช้เงินของชาวลัคนาพิจิกอาจจะหมดไปกับเรื่องการเดินทางหรือหมดไปกับการพาผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพหรือในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงวันที่สามถึงวันสองถึงวันที่สี่นะครับชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกับพี่น้องหรือเครือญาติอาจจะต้องมีเหตุที่ถูกบังคับขืนใจไม่อยากจะทำเลยในเรื่องสิ่งที่เขา บอกมาแต่ถ้าคุณร่วมมือเขาคุณมีโอกาสสำเร็จคุณมีโอกาสได้มิตรภาพที่ดีกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือพี่น้องคุณอาจจะได้พบเพื่อนเก่าในช่วงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยในวันที่สองถึงวันที่สี่จะมีเหตุอยู่กับเพื่อนหรือพี่น้องนะครับในวันนี้นะครับวันที่ห้าถึงวันที่หกเมษายนชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอาจจะมีในส่วนเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยส่งผลถึงในเรื่องงานคุณด้วยนะครับงานคุณที่คุณทำไว้คุณวางแผนไว้อยากให้มันสำเร็จอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องฟันธงต้องตัดสินใจในทางอีกหนึ่งทางคือคุณอาจจะต้องพาคุณแม่ไปเดินทางต่างประเทศหรืออาจจะต้องพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพได้หมดนะครับในวันที่ห้าถึงวันที่หกเมษายนวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดเมษายนเป็นวันที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องบุตรบริวารหรือลูกน้องอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องอุบัติเหตุอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องอาจจะมีด้วยเหตุเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะทำให้คุณอารมณ์เสียหงุดหงิดกับสิ่งที่คุณวางไว้มันไม่ได้ตามแผนนะครับอาจจะทำให้คุณมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวเกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับโดยเฉพาะบุตรหรือลูกน้องนะครับวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีการเริ่มเดินทางไกลกับผู้ใหญ่อาจจะเดินทางไกลใน กับ เขาเรียกว่าผู้มีความรู้ดีกว่าเนื่องจากมันไปกระตุ้นดาวพฤหัสนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้พบปะผู้ใหญ่แดนไกลหรือพบปะผู้ใหญ่เก่าที่เราไม่ได้พบปะมานานแล้วนะครับในวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามชาวลัคนาพิจิกนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไปกับคู่ครองคนใกล้ชิดหรือครอบครัวนะครับแน่นอนอยู่แล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสาม ยังไงสงกรานต์บางคนก็ต้องไปอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าดาวมันไปกระตุ้นที่จะต้องไปพบ เกี่ยวกับบรรพบุรุษ หรือต้องไปพบกับเครือญาติต้นตระกูลนั่นเองนะครับในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะครับสำหรับชาวลัคนาพิจิก วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน อาจจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับช่วงช่องปากท้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวมันไปกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการกินนะครับ ช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับ คุณพ่อ อาจจะต้องมีการประสานงานกับเครือญาตินะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับความเจริญของคุณ มีการ connection มีการพูดคุยถึงการเดินหน้าในอนาคตหลังจากที่คุณเลิกสงกรานต์มาแล้ว หรือกลับจากสงกรานต์มาแล้วนะครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ชาวลัคนาพิจิกจะต้องรับผิดชอบในเรื่องงาน ฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกครึ่งเดือนแรกงานติดขัด ครึ่งเดือนหลังงานจะค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะ สิบเก้าถึงยี่สิบ ชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมาสะสางงานเก่า อาจจะต้องลุ้นระทึกในเรื่องของเวลาที่บีบรัดทำให้ชาวลัคนาพิจิกจะต้องระมัดระวัง ฉะนั้นเนี่ยก่อนสงกรานต์นะครับ อาจารย์อยากให้คุณเคลียร์งานที่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีการต้องลุ้นส่งทันหรือไม่ทันนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเจรจาหรือการทำสัญญานะครับ และการต่อรอง เพราะว่าจะส่งผลถึงในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณ ส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของคุณได้นะครับ การระมัดระวังไม่ใช่เสียหาย การระมัดระวังอาจจะได้ทำให้คุณมีความสำเร็จอย่างฟุกๆ อย่างเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีการเดินทางไกล หรืออาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องพาผู้หลักผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ชาวลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีการเคลียร์กับพี่น้องหรือเพื่อนในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลที่อยู่อาศัยจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ คุณอาจจะต้องใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาจากวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือลัคนาพิจิกในช่วง หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ เมษายนนะครับ โดยรวมแล้วชาวลัคนาพิจิกนั้นทิศทาง ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดไปแล้วคุณจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ในช่วงนี้อาจจะดีบ้างเสียบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับการเดินของดวงดาวทุกสองวันครึ่งนะครับ ขอให้ชาวลัคนาพิจิกทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ